หมดช่วงฟีฟ่าเดย์ทีมชาติ มาเข้าสู่โหมดสโมสร เลสเตอร์ซิตี้วันเสาร์สี่ทุ่ม เปิดบ้านรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดที่ King Power Stadium สวัสดีทุกท่าน พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ประจำวัน วันนี้ผมก็ตัวเมย์ก็นำข่าวสารเลสเตอร์เนี่ยมาฝากกับทุกคนเช่นเคยนะครับ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันศุกร์นะครับ โอ้ปลายปีแล้ว แป๊บๆก็จะหมดหมดปีอีกแล้วนะครับ ก็เป็นข่าวที่อ่ะประเด็นก่อนเกมแล้วกันเลสเตอร์เปิดบ้านรับการเยือนของวัตฟอร์ดนะครับ รวมถึงมีอีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับโค้ชของลีดส์แดเนียลฟาเก้นะครับเขาออกมาแนะนำเลสเตอร์ซิตี้ว่าควรจะชนะกี่เกมเพื่อที่จะการันตีอย่างน้อยเลื่อนชั้นเป็นอันดับสองในฐานะโค้ชที่เคยมีประสบการณ์ในแชมเปี้ยนชิพอย่างฟาเก้นะครับ ซึ่งฟาเก้เนี่ยเคยพานอริชเนี่ยเลื่อนชั้นนะครับหลายรอบด้วยเออประมาณนี้นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ทุกท่านฝากสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับติดตามใครติดตามอยู่แล้วขอบคุณทุกท่านมากๆจากใจนะจ๊ะโอเคเราไปเรื่องของประเด็นแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นประเด็นก่อนเกมที่เลสเตอร์จะเล่นในบ้านรับการมือของวัตฟอร์ดครับแน่นอนว่านะครับเกมกับวัตฟอร์ดเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเป็นเกมที่เลสเตอร์ซิตี้ไม่หนักมากแต่ทางด้านของประเด็นนี้เขาเอามาบอกว่าจริงๆแล้ววัตฟอร์ดคือเป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีนะครับซึ่งมันเป็นเกมที่จิ้งจอกเนี่ยต้องพิสูจน์ฝีมือกับแตนอาละวาดในเกมเกมนี้เพราะในสองเกมล่าสุดต้องยอมรับว่าหรือสามเกมล่าสุดเลยด้วยซ้ำเลสเตอร์ซิตี้แนวรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะฝืดลงนะครับถ้าเราดูวัตฟอร์ดโอเคอาจจะดูเหมือนอยู่อันดับสิบสามนะแต่ในสิบหกเกมของพวกเขาเสียไปถึงไปแค่ไม่ได้ถึงเสียไปแค่สิบแปดประตูนะครับนั่นหมายความว่าอะไรถ้าเอาเฉลี่ยจริงๆก็แค่เกมละหนึ่งลูกกว่าๆและมีหลายๆเกมที่วัตฟอร์ดในปีนี้เก็บคลีนชีทได้นะครับไม่ว่าเป็นไม่ว่าจะเป็นอย่างเกมกับลอตติงแฮมนะครับที่ชนะไป ห้าศูนย์ เกมเสมอฮัดเดอร์สฟิลด์ ศูนย์ศูนย์ เกมชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ หนึ่งศูนย์ ชนะสวอนซี หนึ่งศูนย์ นะครับชนะเบอร์มิงแฮม สองศูนย์ นะครับเสมอพรีมัต ศูนย์ศูนย์ ชนะควีนพาร์ค สี่ศูนย์ นะครับเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเกมรับที่วัตฟอร์ดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแม้ว่าจะอยู่อันดับสิบสามก็ตามรวมถึงในเกมนี้ครับวัตฟอร์ดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่รู้จักเลสเตอร์ซิตี้เป็นอย่างดีเพราะเคยอยู่อยู่กับในพรีเมียร์ลีกมาแล้วก็เคยเจอกันบ่อยด้วยวัตฟอร์ดนะครับก่อนที่วัตฟอร์ดจะตกชั้นลงมานะซึ่งเขาบอกว่าประเด็นนี้เขาบอกว่าวัตฟอร์ดเนี่ยนะครับมีแค่สี่ทีมเท่านั้นนะครับมีแค่ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับมิดเดิลสโบร แล้วก็ทางด้านของ โคเวนทรี ซันเดอร์แลนด์เนี่ย ที่เหมือนกับว่า มีโอกาสยิงวัตฟอร์ดแบบ เยอะๆ อย่างโคเวนทรีก็เสมอวัตฟอร์ดไป สามสาม นะ ลีดชนะวัตฟอร์ด สามศูนย์ อะไรเงี้ย ที่สร้างสรรค์โอกาส ซันเดอร์แลนด์ก็เสมอวัตฟอร์ด สองสอง นะ ครับโบโลก็บุกไปชนะวัตฟอร์ด สามสอง เนี่ย มีแค่สี่ทีมเนี้ยนะฮะ ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ยิงประตูวัตฟอร์ดได้เยอะ สร้างสรรค์โอกาสในเกมเจอวัตฟอร์ดได้เยอะ เพราะฉะนั้นเกมเกมนี้ครับ การครองบอลบอลตรงกลางสำคัญ เพราะวัตฟอร์ดเป็นทีมที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ตัดบอลเก่งมาก การ tackle แล้วก็ interception เนี่ย เป็นจุดเด่นของวัตฟอร์ดเลยครับ เพราะฉะนั้นเลสเตอร์ต้องทำให้ดีแล้วต้องทำเร็วด้วยนะครับ หลายๆทีมที่เจอวัตฟอร์ด พวกเขา โอกาสที่จะเข้าไปในกรอบเขตโทษวัตฟอร์ดเนี่ยค่อนข้างยาก นะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันทุกคน แม้ว่าวัตฟอร์ดเนี่ยจะเป็นทีมที่เกมรับดีใช่ไหมครับ แต่เกมรุกพวกเขาก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับ เกมรุกพวกเขาก็ มีหลายๆเกมที่พวกเขาก็ฝืดเหมือนกันสำหรับวัตฟอร์ด ซึ่งเกมนี้การครองบอลตรงกลางสำคัญและนะครับ ผลงานของวัตฟอร์ด ห้า เกมหลังสุดนะครับทุกคน ชนะ สาม เสมอ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้กับเลสเตอร์ พวกเราห้ามประมาทเด็ดขาด คือแชมเปี้ยนชิพทุกอันดับมันสามารถชนะแพ้เสมอสะดุดกันได้หมด เอา ห้า เกมหลังสุดของวัตฟอร์ดมาให้ครับ ชนะเชฟฟิลด์ หนึ่งศูนย์ ชนะซอนซี หนึ่งศูนย์ เสมอมิลวอล สองสอง เสมอฮัดเดอร์สฟิลด์ ศูนย์ศูนย์ ชนะลอตติงแฮม ห้าศูนย์ เกมล่าสุด โอ้ คือมีเกมล่าสุดกับลอตติงแฮมนี่แหละที่ยิงเยอะมันเลยทำให้แบบ ลูกประตูได้มันขึ้นมา ยี่สิบสาม จาก สิบหก เกมอ่ะ นอกนั้นวัตฟอร์ดก็ยิง สอง ลูกบ้าง หนึ่ง ลูกบ้าง แต่วันพรุ่งนี้เลสเตอร์ ต้องวัดกับวัตฟอร์ดนะครับ ที่ King Power Stadium ต้องดูว่ามาเลสกาจะไป แก้ไขเกมลุกมาอย่างไร คือเกมรับเลสเตอร์ตอนนี้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ คือ สิบ สิบหก เกมเสีย สิบ ประตูอ่ะ ถือว่าน้อยมากๆ แต่ ปัญหาที่เราเห็นใน สอง เกมล่าสุดไม่ว่าเป็นกับ ลีดส์ หรือตั้งแต่ Queen Park และ ลีดส์ มิดเดิลสโบร นั่นคือเกมลุก นะครับ เดี๋ยวรอดูกันในคืนวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือ สี่ทุ่มตรง นะฮะ อ่ะแล้วต่อไปเราไปดูที่เราไปดูที่ทางด้านของ แดเนียล ฟาเก้ หน่อยเขาออกมาเหมือนกับ ใช้ว่าอะไรอ่ะแบบว่า แนะนำไหมหรือว่าบอกเลสเตอร์ซิตี้บอกเอนโซมาเรสกาเนี่ยว่าควรจะชนะกี่เกมเพื่อที่จะการันตีที่สองอย่างน้อยเลื่อนชั้นอัตโนมัติ แน่นอนว่า แดเนียล ฟาเก้นะครับก็ออกมาแนะนำนะครับในฐานะที่เขาเนี่ยเคยพาทีมกลับสู่พรีเมียร์ลีกกับนอริชนะครับและในตอนนี้เองมันมันก็ กำลังจะใกล้จะครึ่งทางแล้วในแชมเปี้ยนชิพนะครับถ้ากลับมาเนี่ยกลับมาจากพักเบรกทีมชาติอีกประมาณ หกเกม ก็จะจบเลกแรก เออ ประมาณนี้มันใกล้จะครึ่งทางแล้ว ฟาเก้เขาออกมาพูดผ่านทาง press conference ก่อนเกมนะครับ คือฟาเก้เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเอาแบบ logic จริงๆนะ ถ้าคุณจะกลับไปพรีเมียร์ลีกเนี่ย ใน สามสิบ เกมนะ คุณต้องชนะอย่างน้อยประมาณยี่สิบนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าทั้งฤดูกาลเนี่ย คุณต้องชนะอย่างน้อย ยี่สิบหก เกมนะครับนะครับสำหรับสิ่งที่แดเนียลฟาเก้บอกคุณจะติด หนึ่งในสอง แน่นอน สี่สิบหก นัด ชนะอย่างน้อยนะ ยี่สิบหก เกมนะครับ จะติด หนึ่งในสอง ไม่รู้จะได้แชมป์ไหมจะติด หนึ่งในสอง แน่นอน แต่การให้สัมภาษณ์ของฟาเก้เขาบอกว่า เอาจริงๆ ผมก็ไม่ได้สนใจกับทีมอื่นๆ หรือสนใจกับอะไรมากนะ เพราะว่าในแชมเปี้ยนชิพเอง ทุกทีมมันมีความแบบ put pressure หมดก็คือความกดดันหมดมันยากหมดนะครับ ผมก็แค่โฟกัสกับทีมของผมนะครับลีดยูไนเต็ดเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งแต่ถ้าผมแนะนำเลยนะ ควรมีอย่างน้อย เก้าสิบ คะแนน เออ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราก็เคยวิเคราะห์กัน แล้วก็หลายๆคนก็คือพูดถึงกันมาอยู่แล้วนะครับ เก้าสิบ คะแนน คือชนะอย่างน้อยอะตีไป สามสิบ เกม ง่ายๆ แต่ฟาเก้บอกว่าถ้า ยี่สิบหก ก็อาจจะพอ อย่างน้อยจบที่ สอง อะไรเงี้ย อ่ะ นี่เป็นข่าวทั้งหมดที่นำฝากทุกคนวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมติดตามจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe สำหรับวันนี้ตัวเองต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย